สวัสดีค่ะ เสียงต่อมาในภาษาดัตช์เป็นอีกหนึ่งเสียงที่เรามีในภาษาไทยค่ะ ง่ายมาก สระเอา เอา แม้ว่าจะมีวิธีเขียนสองแบบก็คือ o u และ r u แต่เวลาอ่านก็เสียงเดียวกันเลยค่ะ เอา ใช่ค่ะ เอานี่แหละค่ะภาษาไทยเลย เราจะใช้ในการร้องบอกเวลาเราเจ็บ คนดัตช์เนี่ยเวลาเจ็บหรืออะไรเขาจะไม่ร้องโอยแบบประเทศไทยเราอะนะคะ เขาก็จะร้องเอา เอา บางครั้งก็ตามมาด้วย คือแล้ว แล้วแต่ว่าใครจะออกเสียงเพิ่มอะไรมาออกมายังไง แต่เสียงถ้าใครได้ยินเสียงเอ้าเนี่ยคือเขาเจ็บขายก้มดูดีๆว่าเหยียบเท้าใครอยู่หรือเปล่า ทีนี้ประโยคที่เราทุกคนแน่นอนว่าได้เรียนก่อนที่จะมาถึงลี่แน่ๆก็คือ ik hou van jou มันคือสระเอาที่แท้จริงเลยค่ะ hou jou ik hou van jou เสียงนี้สระอะออกเสียงเป็นฟัน ฟัน ik hou van jou สระเอาง่ายจริงๆใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูคำอื่นๆที่ยากขึ้นมาหน่อย เอาคำที่เอ่อเป็นเสียงร้องของสัตว์ดีกว่า เมา เมา แมวในฮอลแลนด์มันร้องแบบนี้นะคะ เมา Gebouw Gebouw สังเกตง่ายๆนิดนึงคือคำนี้จะมีตัวเวตามหลังทำให้เวลาเราออกเสียงเสร็จแล้ว มันจะมีเหมือนกับเสียงหรือรูปปากวอแหวนปิดท้ายคำค่ะ คำอื่นที่ใช้บ่อยอีกก็คือ koud koud zout zout zouden zouden และ auto auto สระเอานี่ง่ายจริงๆเลยค่ะ แทบจะเป็นวิดีโอที่สั้นที่สุดเลยทีเดียว